ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาจะมาตามแนวทางของแม่ปูนะคะ แม่ปูงวดที่ผ่านมาจักสื่อจังใดถือบนถือล่างนะคะงวดนี้เพิ่นฝันแล้วนะคะ ฝันเห็นงูใหญ่ ทั้งโตน้อยทั้งโตใหญ่ จะตีเป็นโตใดเลขโตใดที่เพิ่นมั่นใจไปชมน้ำกันเลยค่ะ แม่ปู โค้งสุดท้ายนนทิยาโทรมาถามคือว่าเน้นหนัก92บัดนี้
โอ้ยฝันว่าได้
คือได้ยินข่าวว่าถือเอามาแต่ใส่91อ่ะ
ฝันแต่หลายมื้อแล้วฝันว่าสร้างแม่กับลูกย่างนำก้นกัน
อ๋อ
ไปซื้อเลขลาวมันบ่ออก
บัดมือเลขออกคือบ่เว้าให้ฟัง
มันบ่คิดพ้อ มันบ่คิดพ้อเพราะว่า
ได้หลายปานใดฮะนี่91
ได้91ได้อัน ได้400 79นั่นได้70 บาท
อ๋อถือทั้งบนทั้งล่าง
ปาด
แม่น
ถือทั้งบนทั้งล่างอีกแล้ว
ถือ400 500 เอาโลด
FC ข่อยอยากได้เบอร์โทรเจ้าเขาเจ้าอยากได้อันประเทศลาวนำ
เนาะ
พ่อใหญ่เฒ่าอันนะหนึ่งเราโทรมาอยู่ไปว่าพ่อใหญ่แห้งให้
แม่ปู เพิ่นโทรไปเอาเบอร์โทรนำผม
บัดว่าสิเว้าสู่ฟัง
ผมได้ให้
โทรไป เล่า โทรมาสองงวดเลขบ่เข้าบ่แต่เราโทรมาถือทั้งบนทั้งล่าง
โอ้เศร้าโทรมาแล้วมันเข้า
เออมันจักไปเป็นจังไดครับพวก
มันเป็นน้ำดวงติ FC
มันเป็นน้ำดวงบ่เขาเจ้าสิให้แต่แม่ปู
เพิ่นอาจจะให้แต่แม่ปู
อีหลีเด้
อาจสิเป็นจั่งซั้นก็เป็นได้
ที่ข่อยเว้าเจ้าไปเตรียมฟังไปว่าข่อยฝันเห็นเดียข่อยแต่งงานน่ะ
งวดใด
งวดที่มันออกหาหากับหาหนึ่งน่ะ
อ่า
ก็ถือทั้งบนทั้งล่าง
จ้า
วันนี้งวดใดว่าลูกว่าแม่ มื้อแรกเลขสิออก88ด้วยพะนะ เลขเล่าไหม
นี่ละมองเงือด
มื้อใด
มื้อหลายมื้อแล้วเลขเยี่ยมแรงว่าเลขออก88อีหลีไหม
บ่
โอ้ลูกชายนั่น
แม่น
เออลูกชายเจ้าก็มีเส้นเนาะอันนี้เพิ่นเว้าบ่รัฐบาลไทยนี่ มัน
นอกจากว่ามันได้มันจังสิบอก
เพิ่นนอนอยู่วัดประจำเนาะ
มันก็เลยมันเป็นคนที่ว่ามันบ่ออกมาจากเฮียนมันก็นอนอยู่นั่น
เออบ่ค่อยหนีจากเรือนบ่ค่อยไปติดหมู่ติดพวกเนาะ
มันฟังแล้วก็นอนในอูบ่
นอกเหนือจากออกจากเรือนแล้วคือไปวัดแล้วก็นอนอยู่วัด
มันอยู่ในหั่นน่ะ คันเล่นโทรศัพท์อันชาร์จคันชาร์จโทรศัพท์ไว้ก็เปิดโทรทัศน์เบิ่ง สิเป็นจังซั่น
ดีให้ได้ลูกชายดีให้
<laughs> มันสิดีไปฮอดไสล่ะบ่ทัน
ไว้
อ๋อคันคนดีแล้วดีรถเดียว
สุดยอดอ่ะ
ก็ถือว่าเดี๋ยวนี้ก็ใครอยู่มันบ่ไปไส
ไม่ได้ โค้งสุดท้ายที่ถือทั้งบนทั้งล่าง
โค้งสุดท้ายบ่ได้โทร
เพิ่นมีแต่ว่าเน้นขอโทษถามมือเลขออกเลยดิเน้นหนัก
อัน ฝั
92
นมื้อสุดท้ายนั่นฝันว่าเฒ่าแก่ ให้ไปล้างเรือนให้ไปทำความสะอาดเรือนบ่
จ้า
อืม
เลขบ้านเพิ่น91 92
เออ
ครับ
เจ้าของนี่ก็เลย บัดนี้มื้อเลขออกน่ะคือ มื้อนั้นมันเครื่องคาแม่นบ่
จ้า
เลยบ่เว้าเลย ก็เลยว่า91 92นี่มักเพราะว่า9 91น่ะมันเครื่องคาเลยบ่สนใจเลยเลยเน้นนำแต่92ว่าคักๆเลย
ก็หันแล้วเนาะก็ไปซื้อนำ
91น่ะซื้อน้ำมั่งแต่มื้อเลขเล่า
จ้า
มันบ่ออก
มาออกรัฐบาลไทย
มันมาออกรัฐบาล
อ้าเศร้าเว้าเดี๋ยวบัดนี้สิเว้าต่อไปงวดต่อไปในงวดวันที่1ธันวา2566นี่ให้ FC ถึงนำจักงวดแหน่
ขอแหน่แม่ปู
ขอเถอะ
โอ้ยจัก
ขอให้ FC ถือนำแหน่
เนาะ
คันว่าสิให้อันลาวกับเวลาเขาเจ้าซื้อนำก็บ่
เถาะ อืม
บ่ถือเพราะเท่านั้นโทรมาสองงวดซื้อมา
ถูก บัดแม่ปูซื้อผู้เดียวบ่ถูกเนาะ
เราบ่โทรมาสองงวดก็ถือสองงวด
เฮ็ดจั่งใดอั่น
อื
FC อั่นช่อง
แต่ว่าเลข
ม
พ่อใหญ่เฮงสิถือกนำแม่ปูจังๆจักเทื่อ
เด่น เลขเด่นให้เล่านั่นถืออยู่ให้เก้ากับ
อา
อืม
ศูนย์ไปงวดนั้น
อ
แต่ว่าตั
ื ม
วให้เพิ่นมันบ่ออก
จ้า
มันออก90กับ01คือจะได้บ่งวดนั้น
ฝันไปบัดนี้รัฐบาลไทยฝันไปเลย
ฟันได้เมื่อคืนนี่
ฮะ
อืมงานพอดีเลย
พ่อปานฮู้ว่ามื้อข่อยจะมาฝันลัดเลย
ฟันเห็นงูใหญ่คือเก่า
ป๊าดฝันดีให้
ฟันเห็นงูใหญ่บอกยายว่าใหญ่ใหญ่เจ้าอย่าไปทะ ยามผู้เจ้าเปิดปิดเฮียนน่ะหมู่เจ้าอั่นผู้เจ้าปิดดีๆในเฮียนน่ะ งูใหญ่ข่อยว่าแม่นห้อยงูใหญ่ล่ะเข้าก่อนเข้าก็ไผน่ะ บัดนี้งูใหญ่แม่กับลูกคือเก่าลูกแล่นน้ำก้น
อืม อื
แม่น91ติคือแม่นเบรกแล้วสิออก91มื้อแลง
ม เดี๋ยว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  งูใหญ่มันตีได้สองประโยค เจ้าตี91บ่
บ่เป็นเจ็ดหนึ่ง
ส่วนมากข่อยสิกินเป็น 991กับ71ล่ะ
ขอว่ามันเป็น71เด้ แม่น91กับ71 ข่อยตีได้สองอย่างคือ91กับ71
คิดว่า ข่อยก็ว่าคันมันก็มันออกมันออกแล้ว
ถ้าโตกันก็คือ 81 มันสิบ่ต่ำก็นี่เลข6นี่บ่ใช่
เข้ากอไผ่
มันต้อง
บ่แม่น
เลยเด้
71 71 91 81โตกัน
บ่แม่นเลขหกบ่ เขาก็ไพ่ติ
แม่นเข้ากอไผ่
อืม
971
อืม
อา
มันเข้ากอไผ่
อืมอืม เออแม่น
971บ่
คันย่างตีวันเถอะ
971 เลย เอา 971ว่าเจ้าคือเว้าถูก
อืม เออเอาเด้อเจ้าภูมิเจ้าที่เด้อ
กอไผ่กอบักไงไหม
อันลูกแลน้ำก้น
ให้ลูกหลานโชคดีนำเด้อ
แม่นลูก งูใหญ่นั่น เดี่ยน้ำก้นแม่มันไปเลย
คันแม่นตีมันตีตามโตตีตามแบบคันมันแม่นเนาะคันเป็นรัฐบาลไทยเด้อหนึ่งอยู่ท้ายเลยนี่เนาะลุงเนาะ
หนึ่งอยู่ท้าย
แม่นเพราะว่ามันน้ำก้นแม่มันเลย
แม่นมันนำก้น นำก้นก็เลยสิ
อื
ข่อยเลยว่าเอาแม่
อยู่ท้าย
ม
งูใหญ่แม่กับลูกข่อยว่ามาเบิ่งมาเบิ่งใหญ่คักอีหลีเลยซ้ำรักเสาใหืญ่คักอีหลี
อ ม คันตัดนี่ก็สิตัดตัวใดตัด9171บ่
เท่านั้นตัว
อ๋อ81นี่คือตัวกันบ่
บ่มัก71เพราะว่า เก่าน่ะมันออกแล้วก็สร้างมัน
โอ้มา91
มัก71
มัก 71
อ๋อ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 คือ
แต่ว่าเรื่อง
991กับ97มันออกแล้วติ
คือเอา91
แม่น
71ที่ว่ามา71
แม่น
ป๊าด งูข่อยตีเป็น71ค่ะมันโตใหญ่กับ91แต่ว่า81 นี่บ่มันได้ปะ
ส่วนโทรซื้อ สั่งลอตเตอรี่นำหมู่ไว้แล้ว 71 17 971อ่ะ
91 71 บ่
โซ่สั่งไว้แล้ว
บัดนี้อัน
971บัดนี้ฝันดีบ่
เจ้าว่าบิลค่าไฟบิลค่าน้ำแต่เก่าข่อยมันมานั่น ข่อยว่ามื้อแลงข่อยสิซื้อเลขลาวมัน 971
พี่น้อง
บิลค่าไฟติ
บิลค่าน้ำมา
แม่ปูได้ตลอดบ่ค่าน้ำค่าไฟเนี่ย
ได้อยู่
ออกมายามใดก็มาถือบิลรถติ
แม่นมันถือดีดี
อ๋อ
อืม
<laughs> ข่อยว่ามันสิ
เฮ็ดจังไดล่ะเฮือน FC จังสิโชคดีนำแม่ปูทุกงวดทุกงวดทุก
อยาก ให้เพิ่นถือเลขเล่าพ่อเฒ่าโทรมานะ
เออ
อยากให้ถือไทยนำนี่หรอซื้อยามใด
ถือ
นี่แล้ว
แม่ปูก็ถือ
อีหลี
ซื้อไปจังไดก็ถือว่านี่แหม
แม่นอยู่ไทยก็บ่ถือกเนาะเบ้าแล้วก็เด้อเขากระเด็นเอาแต่เท่านั้นเด้
อืม
FC บ่ทันถือนำแม่ปูจักเที่ยอยู
เขากระเด็นเอาแต่เก้าเด้ บัดนี้เก้าที่ใดที่ข่อยบ่มัก
่ ให้ FC ถือนำเด้องวดนี้สิปีใหม่
ข่อยก็ตัว
ปีหน่อยๆ
แล้ว
ซื้อตัวละ30 บาทแม่นบ่ตัวใดเขาบ่มักเขาก็เน้น 91กับ 92นี่ล่ะ
เอ้าเว้าง่ายๆเนาะแม่ปูเนาะ เว้าง่ายๆนี่971นี่เลขตัวเก่ามันหันนี่นี่
ตัวเก่ามัน097
บ่971แม้มันก็ออกเก้ามันออก91กับ97แม้เลขตัวเก่ามันหันเลยดินี่
มันออก แม่นเลขตัวเก่า
แม่นแม่น
อืม
แต่ว่าแม่ปูเน้น71เนาะ
เฮ็ด71แล้วเนาะ
971 นี่แหม
มัน91 มันออกแล้วแม่
แม่น
อืม
91นั่นตัวรอง
อืมตัวเน้นคือ
19 นั่น
71
ตัวเน้น71
อุ้ยเลขตัวเก่าดิเนี่ย
เก้าก็สร้างจะว่าหนึ่งนี่มันมาจากหอดแล้ว
มันก็ออกได้คือเก่าล่ะคือกันกับ6446นั่นล่ะ
5114 91
อืม
หนึ่งมาหลาย
งวดหน้ามันสิออก71 หรือ
ปาดฟังพี่น้อง
อืม
17คิดว่า <laughs> มันมาจังซั่นเนาะ
คือเว้าคักเว้าถูกใจเด้
มันสิมาแบบนี้เลยติ
ข่อย
ฮู้บ่มันตรงเลขไผฮู้บ่ตรงกับเลขปูขาวเลย
ว่าจังซั่นว่า
บ่
FC มาจากขอนแก่นเพิ่นถือ 91งวดว่าหัน180,000เกือบ190,000บัดงวดนี้เพิ่นมาจับขอปูว่าโตเดียวหางเดียวลางแล้วห้ามกลับปูเอาตรงๆให้เพิ่นจับได้17เพิ่
เออ เพิ่นจับได้
เพราะว่าข่อยขอภูมิเจ้าที่อยู่นี่เนาะ
นก็สิซื้อกลับคือเก่าล่ะว่าอ๋อพี่น้อง
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิให้ข่อยอยู่ไหม
7117นี่ตัวเน้น
แม่ปูว่าหางเดียวเลย
ฝันดีอยู่ไหม
อืม
971 91โตกัน71โตเน้น หางเดียวโคโล ให้ FC โชคดีนำจังหวัดเด้อแม่ปูเด้อ
กว่าข่อยสิว่ามันสิเข้า
อืม
ข่อยฝันเห็นหน้าข่อยที่ว่าข่อยฝันเห็นเรายามใดเลขออก42ยามนั้นบ่
จ้า
เมื่อคืนนี่
อืม
มาจังไดอยู่มาน่ะมายืนยิ้มอยู่หน้าบ้านยิ้มข่อยแล่นกอดเลยแม่นเราตายแล้ว
เพิ่นตายแล้วบ่ อายุเท่าใดตอนเพิ่นตาย
54 55นี่ล่ะ อายุเรา
เอาคันฝันเห็นแล้วมันออก42บ่
แม่นมันเคยออก42
เอาละ42นี่สิไว้หม้องใดไว้หม้องล่างติ
เอาลองเบิ่งแม่ก็ได้
เขียนไว้รวดแล้วว่าอายุ
อืม
ถ้าฝันเห็นหน้า
หน้า
หน้าเรา
42ฝันเห็นหน้าอายุ 42 ปี
มายามใดคือสิมีโชค
บ่แม่นเพิ่นบ่ได้อายุ42เพิ่นอายุ 55
มันสิออก
แต่ว่ามัน
ฝันเห็นเพิ่นยามใดฝันเห็นเพิ่นยามใดออก
ตัวนี้
แม่นออก
42
ฝันเห็นหน้ายามใดเลขออก42
42 เลขเล่าก็จัง
แต่ว่าอายุเพิ่น55
54หรือ55นี่ล่ะตอนเราตาย
54 55เนาะ ฝันเห็นหน้านี่มันสิ
54 55
ออก 42
54 55
ยืนยิ้มเปื่อยๆอยู่ไหม
แต่ว่าเจ้ามัก 42มันบ่
เพราะว่าหน้าผู้นี้
มันจะออก 42
ถือว่าเราห่วงคักนะ
ห่วงเจ้า
เทิงเล่าอ่อนเทิงฮักเพิ่นนั่นล่ะ
อ้าวสรุปว่าให้ซ้ำนี่แม่นบ่
ก็นี่แล้วเนาะฟันหมดขึ้นเห็นไหมสดๆร้อนๆเห็นไหม
เอ้า อัน42นี่ฝันเห็นหน้ายามใดเลขชอบออก42แต่ว่าหน้าตายแล้วหน้าเนี่ยตอนตายอายุ54หรือ55มีซ้ำนี่นะคะ นะคะสำหรับเลข3ตัว971งูใหญ่กับลูกแลนน้ำกลนกัน
อยากให้ FC เพิ่นถือเนาะ
เนาะโอ้ยอยากให้ยังว่าอันตะล้อมตะล้อนมาอยู่นี่ล่ะ
แมนก็เลยให้ 91เป็นโตกัน 71 เป็นตัวเน้น
คันฮอดมือมาเนี่ยมัน
ขอบคุณแม่ปูหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางวันนี้ให้
จังว่า
FC โชคดีกับแนวทางของแม่ปูนะคะ
ครับให้โชคๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ได้แม่ปูเพิ่นบ่แพงกับเที่ย
ให้ถือนำกันเด้อเนาะ ยามใดก็อักถือแต่ผู้เดียว
ว่ามันสิไปให้แตงโม
บ่แพงกับอัน FC เพิ่นบ่ได้นำบัดมาถามบัด400
อืม
500อยู่ว่าเซาแม่ปูนี่ทุกงวดเอาโลด
ได้อยู่
อืม
ห้องหนึ่งหันที่แรกซื้อไว้
นี่เขาเจ้าว่าถูกจนชินนะ
ที่แรกถือ
ถูกจนชินถูกจนบ่สะทกสะท้านเนาะอัน400
ซื้อไว้ 300
500เป็นเรื่องปกติ
คือเราหน้าตาเซ้ยเนาะ
ที่แรกซื้อไว้ 300
เออเซย
บ่มีหยังเกิดขึ้นแล้ว
พูดจังหนึงว่าบ้านหมดแล้ว
แม่น
ส่งไว้ให้ลูก
วันนี้ให้ FC โชคดีนำเด้อค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณแม่ปูได้หลายด้วยครับ เด้อสวัสดีครับ
ค่ะ